วิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพิงแม่น้ำโขงหาเลี้ยงชีพกำลังเปลี่ยนแปลงไป เพราะสิ่งแวดล้อมที่ผันแปร รวมถึงการสร้างเขื่อนในประเทศจีน ถ่ายทอดผ่านคนคมขวาน ภาพยนตร์สารคดีที่บันทึกตัวตนวัฒนธรรมความเชื่อและการปรับตัวเข้ากับสังคมปัจจุบันที่ชาวลุ่มน้ำโขงต้องเผชิญ
รู้ถึงอย่างถึงไห้ห้องไห้นะ ไห้จนแจ้งโอ้ยจังซี่แหละ ยายมาอัน 2,500
โดยผู้กำกับวิรุณกิ่งไพบูลย์ต้องใช้เวลาถึง 2 ปี ออกเดินทางจากขอนแก่นไปทำวิจัยใน 5 จังหวัดลุ่มน้ำโขง ตั้งแต่เลย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร และอุบลราชธานี ด้วยทุนจากศูนย์วิจัยการท่องเที่ยวลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยขอนแก่น
บางทีมันก็เยอะ
สิ่งที่ผมไปมามันไม่เหมือนกับที่เราอ่านบางมุมที่เราไปมองมันเป็นมุมเล็กๆที่เราไม่เคยเห็นก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่นู่นวิถีชีวิตเขาก็ยังเหลืออยู่ ยังเหลือมุมที่น่ารักน่ารัก ถึงแม้ว่าปลาจะหาไม่ได้มากเพราะว่าเขื่อนมาสร้างแต่เขาก็ยังหา เขาก็หาอะไรทดแทนเขาก็พยายามปรับตัวว่าถ้าคุณหาปลาไม่ได้การท่องเที่ยวเข้ามาคุณก็มาเปิดร้านขายท่องเที่ยวคือคนอีสานก็แถวนู้นก็พยายามปรับให้ตัวเองอยู่ได้เสมออะไรเงี้ยครับ
หนึ่งก็คือเขาน่าจะเข้าใจภาพของคนอีสานมากขึ้น อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าภาพของคนอีสานในปัจจุบันเนี่ยมันถูกถ่ายทอดผ่านสื่อในแง่ที่ค่อนข้างจะขาดมิติ ก็มันจะฉายมิติของความเป็นอีสานให้มากขึ้น และทันสมัยขึ้น คุณจะได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือในหนังเรื่องนี้ คุณจะได้เห็นภาพของชุมชนตลาดรอบๆสะพานไทยลาวอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นภาพที่หนังไทย น้อยเรื่องที่จะบันทึกไว้ได้ เรื่องความเปลี่ยนแปลงของสังคมที่มันต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ในปัจจุบันภาพยนตร์สารคดีไทยได้รับการยอมรับมากขึ้น เพราะนอกจากจะได้ฉายในโรงภาพยนตร์ ยังพิสูจน์คุณภาพด้วยการคว้ารางวัลจากเวทีระดับนานาชาติ ซึ่งการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นมาถ่ายทอดผ่านศิลปะภาพยนตร์ ถือเป็นหน้าที่ของนักทำหนังสารคดีที่หวังสะท้อนความเป็นจริงให้ผู้ชมได้รับรู้
เมื่อก่อนคำว่าสารคดีมันเหมือนยาขมอะฮะมันเหมือนแบบว่ามันดูจะต้องดูหนักๆดูน่าเบื่อดูเป็นแบบวิชาการจ๋าหรือสารคดีอีกยุคหนึ่งที่เขามองคือสารคดีหาดูได้ในทีวี แต่ทุกวันนี้คำว่าเป็นหนังหรือภาพยนตร์สารคดีเนี่ย ผมว่า มันถูกได้รับการยอมรับด้วยที่แบบมีสารคดีหลายเรื่องที่ปูทางมาให้หนังก็ยังขาดหนังสารคดีไม่ได้เพราะว่าคนมันอยู่กับความเป็นจริงความเปลี่ยนแปลงเนี้ย โลกนี้ต้องอาศัยหนังสารคดีเพื่อที่จะเป็นชุดข้อมูลบางอย่างให้เราเกาะหรือให้เรากลับมาทบทวน การดำเนินชีวิตของเรา
ภาพยนตร์สารคดีคนคมขวาน ฉายให้ชมฟรีวันนี้ในงานแชร์สกรีนที่ House of Commons Cafe and Space ถนนเจริญนคร ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยผู้กำกับจะร่วมพูดคุยกับผู้ชมกันสดๆ ผ่านโปรแกรม Skype